โอเคนะฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้นะฮะผมจะมาสอนผ่าน Moon เอ่อ chapter สองกับ chapter สามนะ แบบไม่ใช้ Uber ไร้ Uber อย่างสิ้นเชิงนะ แต่ว่าอาจจะมีแรมาเสริมนะฮะ เพราะว่าบางด่านเนี่ยมันยากเกินไปต่อยากเกินที่จะต้านนะ โอเค นี่คือทีมที่ผมจะตัดจัดไปนะ เอ่อตัวแรกนะฮะก็จะเป็น Samba Cat นะฮะผม โอเค ต่อไปนะ แมว Macho Cat ต่อไปนะ แล้วก็แล้วก็แมวแท้งนะฮะ แมว Sword Sword Cat นะฮะแล้วก็แมวอี แมวอี <laughs> แล้วแล้วก็แมวยีราฟนะฮะ แมวจานบิน แมววาฬ แมวมังกรนะฮะ แล้วสุดท้ายแมวไททันนะ ตัวทำ damage ที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าแรงแรงแล้วก็ตีเป็นเอ่อ area attack ด้วยนะ โอเค เริ่มมานะ เราเจอกับบอสเลยนะ ขออภัยนะ อาจอาจจะมีเสียงสูดขี้มูเยอะเกินไปนะ เพราะว่า อืม ก็น่าจะรู้แหละ <laughs> โอเคเฮ้ยสำหรับด่านนี้นะฮะ ก็พยายาม stack stack อ่า แมว แมวมังกรนะ แล้วก็แมวไททันให้เยอะที่สุดนะ เพราะว่าสองตัวนี้เป็นหัวใจหลักในการเล่นเลยนะ ส่วน ยู เอฟ โอ เนี่ยก็เป็นตัวเสริมนะ เพราะยิงไกล damage แรงด้วยนะผม แต่ก็แนะนำนะว่าใครที่ไม่ผ่านเนี่ยก็ให้ไปเก็บสมบัติซะนะเพราะบอสตัวนี้เลือดเยอะมากนะ damage ก็เยอะมากเช่นกันนะ แต่ว่ามันตีช้านะ แล้วก็อีกอย่างคือวิธีการฆ่ามันเนี่ยก็ยากเช่นกันนะ เพราะลูกน้องมันเยอะมากนะ ลูกน้องโคตรน่ารำคาญเลย แต่ว่า ลูกน้องมันเยอะนะแต่บอสมันกาก <laughs> ลูกบอสไม่ใช่ <laughs> ลูกบอสลูกน้องเยอะนะ แต่บอสมันกาก เพราะนั้นก็ต้องหาจังหวะให้ไททันเราเข้าไปตีนะฮะ บอกเลยขี้แตก <laughs> ขี้แตก บอกเลยนะ โอเค หรือว่าใคร หรือว่าใครที่ไม่ได้เก็บสมบัติเนี่ย ตอนที่มันจะตีก็สามารถยิงนีโอขัดได้นิดหน่อยนะฮะ โอเค บ้านพัง เร็วๆ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดู chapter ต่อไปกัน โอเคนะฮะ ก็รอบนี้นะ เรามาอยู่ในด่านคุณครูบันบัน เจอกันอีกแล้ว <laughs> เจอกันอีกแล้วนะฮะ Teacher บันบันอ่ะผมผมเคยผมเคยบอกไปแล้วแล้วนะเรื่อง Teacher บันบันนะ แต่ว่าใครที่ขี้เกียจกลับไปดูนะ ก็ Teacher บันบันนะฮะ เลือดหนึ่งแสนนะ damage สองพันห้าร้อยไอ้สองพันสองร้อยห้าสิบนะฮะ ดี พี เอส อ่าสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บอกเลยว่าโคตรแรงนะโคตรโหด โอเค แล้วตัวที่ผมจะจัดมานะ ก็มีมาโช Cat Tank Cat เอ่อ สวอตซอส Cat นะฮะ แมวอี แมวยีราฟ แมวไททัน แมวซาลอน แมวศิลปิน แมว อ่า แมวมังกรนะฮะ แล้วก็วาคิวรี่นะฮะ ซึ่งตัวทำ damage หลักเนี่ย ก็จะมีซาลอน ไททันนะฮะ แล้วก็มังกร แล้วก็วาคิวรี่นั่นเองนะ ส่วนตัวแทงนะฮะก็ เอ๊ะ ส่วนมิชิวนะฮะก็เอ่อแมมาโช แมวแทง ศิลปินนะฮะ แล้วก็ตัวราคาถูกๆนะ ส่วนแถวแรกเนี่ยที่ผมเอามาผมเอามาแค่ combo นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแถวแรกที่ได้ใช้เนี่ยมีแค่สี่ตัวนะ ส่วนแมวยีราฟมันวิ่งไปตาย <laughs> แมวยีราฟวิ่งไปตายนะ ถ้าแต่ถ้าเกิดทำ damage ได้ก็ดีนะ โอเค ตอนนี้ เราปล่อย เอ่อวาคิรี่แล้ว เอาจริงวาคิรี่นะ ไม่ใช่แทบจะไม่ใช่ตัวเอ่อตัว damage เลยนะแทบแทบจะเป็นตัวดันมากกว่า เพราะว่ารีบไปไหนไม่รู้ รีบไปแล้วก็คล้ายๆยีราฟวิ่งไปตาย ยีราฟก็ damage เบานะฮะ เลือดน้อยด้วยนะ เอ่อยีราฟเนี่ยแนะนำสำหรับด่านที่ไม่ค่อยมีอ่าตัวโหดนะ และอยากจบบ้านเร็วๆนะ ก็สามารถใช้ยีราฟในการจบบ้านได้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราต้องเตรียมตัวละนะฮะ เดี๋ยว Teacher บันมันก็จะออกมาละ มาพยายาม stack ตัวสำคัญสำคัญไว้เยอะๆนะฮะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะสำคัญต่อชีวิตพวกเรามาก แต่ว่าจะได้จะจะจะได้ตีป้อมไหมนะ <laughs> โอเค ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าในด่านนี้นะเงินไม่สำคัญ เงินเงินก็สำคัญแหละนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิด cooldown ไม่ทันเนี่ย ยังไงก็ไม่สำคัญนะฮะ แล้วยิ่งตายตายหมดเนี่ยนะ แล้วไม่มีเงินหรือว่ามีเงินแต่ cooldown อันนี้ก็ยากเหมือนกันนะ โอเคไป ต่อยรัวๆ พยายามเสกมิดชิวมาเยอะๆนะฮะ โอเค วากิรี่มารอบที่สอง แล้วก็ใครที่อยากเล่นแบบตึงๆ อยากเล่นแบบสบายๆนะ ไม่ต้องซีเรียสอาหารเช้า ซีเรียส <laughs> ซีเรียส ก็สามารถไปเก็บสมบัตินะ กลับไปเก็บสมบัติได้ แต่ซึ่งผมก็เก็บมาแล้ว แต่ว่าแค่เป็นแค่ระดับสีเอ่อสีเงินนะ แล้วก็สีทองนะ เฮ้ย เออแล้วก็ลืมบอกนะ ไอเสียงติ้งติ้งอะไรเนี่ยนะก็คือผมอยู่ในกลุ่ม Battle Cat ในเฟซนะฮะผมก็มันก็เลยอาจจะติ้งติ้งติ้งขึ้นมาบ่อยหน่อยต้องขออภัยนะฮะ โอเค ตอนนี้ Teacher บันบันตีมารัวๆ แต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อต่อการสู้นะฮะ เอาเนี่ยไวคิดี้มันคล้ายๆตัวดันเลยอะ damage damage ไม่ค่อยมีนะ แต่ว่ายืนแทงได้อยู่นะ คล้ายๆเอมม่าเลยนะ คล้ายๆเอมม่ากับบาฮามุตเออบาบาฮามุตร่างสามเออ ซึ่งมันก็พอแทงได้อยู่นะ แต่ไม่ได้ดีมาก ก็อย่าหาทำเลย โอเค ตัวนี้มันตีตัวกลับมาเรากำลังจะขี้แตก เรากำลังจะขี้แตกตอนนี้เราต้องพึ่งแค่แมวมังกรโอ้ไม่นะ ต้องพึ่งแค่แมวมังกรแล้วพอแมวมังกรมันมีประโยชน์สุดเออเฮ้ย หมดโอเคได้เงินได้เงินได้เงินโอเค ได้เงินเสกสลอนซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเงินของเราก็อยู่ข้างหน้าแหละครับไม่ใช่บันบันนะผีเสื้อ คือมันแบบนิดเดียวเองอะแต่ว่ามันตีไกลนะก็เลยไม่สามารถเข้าไปขโมยเงินมาได้ เอาจริงเนี่ยตอนที่ผมเล่นนะมันก็ทรมานเหมือนกันนะ มันก็ทรมานเหมือนกันแต่ว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรกทรมานกว่า เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดันมาตอนไหนนะฮะเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมอัดตอนนั้นน่ะ ก็คือมันรู้สึกว่าสบายกว่านะเพราะว่ามันมีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเข้ามาช่วยด้วยนะ โอเคตอนนี้หมดหมดความหวัง <laughs> หมดความหวังแล้ว ฉีดไปไม่ตายด้วย ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะผม ซึ่งเป้าหมายปีนี้ก็บรรลุแล้วนะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยว สวยโอเคมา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 ทีนี้ก็ได้เวลาสวนแล้วครับได้เวลาสวนเออสวยนักแบ็กกลับไป เดี๋ยวเวลาสวน เดี๋ยวเวลาฮีโร่คอยจะแปลงร่างเป็นเบนเทนเออ เออ แค่แค่เราฆ่า อ่าแค่เราฆ่าผีเสื้อได้อันนี้เงินก็แบบมามาอย่างอย่างกับมิสเตอร์บีท <laughs> เมื่อไหร่จะตายว่าอีอ้วน โอ้ยแบตน้อยแล้วแบตแบตแบตใกล้หมดแล้วแบตสองเปอร์เซ็นต์ โอเคอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง กลับไปก่อน ด็อกแม็กกลับไปก่อนเร็วๆมังกรเป่าเร็วมังกรเหมือนกันเนี่ยเออสวยโอเคนะ ตอนนี้เราเคลียร์ Teacher บอลบันได้แล้วโอเคทีนี้ก็เหลือเวลาพังบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอคูณสองไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันใช้เวลานานมาก โอเคนะฮะคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะฮะให้สำหรับคนที่เอ่อกำลังเล่น Battle Cat นะฮะว่าเอออย่าเพิ่งยอมแพ้นะถึงแม้ว่าเกมนี้มันจะทำให้พวกเราหัวร้อนกันมากก็ตามนะแต่ถ้าเกิดเล่นด้วยใจจริงเล่นด้วยเอ่อความสามารถแล้วก็เล่นด้วยความบริสุทธิ์ใจนะแล้วก็เล่นด้วยความเย็นชานะเราก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะเพราะว่าเกมนี้มันหัวร้อนมากใครที่สามารถเล่นแบบไม่หัวร้อนได้เนี่ยก็ถือว่าคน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 นั้นเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็มีเอ่อความฉลาดเออไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเออไม่รู้จะพูดไงเออเออก็เออรวมๆก็คือฉลาดเลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ